ป้าหมวยคักกันนะชาวนี้มตกขี้ตมนี่ เปะหมด ป้าตัวคนพักเสืออันนี้รถหะไม้เนาะ
พักหาไม้บ่มีเฮงเด้
มาแล้วก็บีรอซาพี่น้องหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ลังสีตามแตง
เอาของเพื่อนของมันมา <laughs> เอาเอาทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเด้อสบายดีตอนเที่ยงๆพี่น้องตอนนี้เฮากำลังเยอะเข้าป่ามื้อนี้เข้ากับอัน หัวหน้าดอนแล้วก็ สาวมุกสาวโมเพิ่นแล้วก็มีพันกองน้ำมื้อนี้มีสาวนิ้มนำแน่เพราะว่าสาวนิ้มเพิ่นยังมีท่านมาอยู่ท่าสาวนิ้มก่อนเพิ่นกำลังติดจักรถทาอยู่ สาวนิ้มเพิ่นเมื่อเอาจักเพิ่นลืมของเพิ่นเลยเพิ่นยังท่านมาอยู่ สาวนิ้มเพิ่นก็มาแล้วทาเพิ่นนี่กำลังจะออกรถไปพี่น้อง ถนนหนทางเฮาก็ยากพี่น้องการสัญจรไปมาก็ยากแถวชาวบ้านแถวนี้ก็ได้ มาห้าไม้โอนแล้วบ่โอน เออทำไมโอน มันยังห้าไปเลิกอยู่ในห้าวอะมีแต่ผู้สาวงามทั้งหมดนี่สาวนิ่มสาวโม่มันนี่ <laughs> โอน
มันเห่าคนงามมึงนี่นะ
เฮาคนงามเปล่า มุก บางแน่ผู้บ่าวคอยนะ ผู้บ่าวว่ากระต้องคอยโอ้สาวมุกคืองามแท้เขาเอา อ่าผู้บ่าวมันก็ต้องชอบเบิ่งแซวแซวโอ้ย <laughs> เห็นผู้สาวงามเขาคอยเบิ่งเนาะ
ข้อยว่าเจ้าน่ะ
คอยมันก็คอยใหญ่ละ
โหแล้วเนาะ
เออโผคอยก็มีแล้วเจ้ามันยังได้มีโซ่ซิ่งซิ่งอยู่เขาก็คอยแล้ว <laughs> บ่คนเรา
ยังไงนี่
ป้า มามามาคนในสูง เขามาโบบมาโบบแหลงเลยเนาะคุณหลังเฮิน อืม เอินพ่อพ่อแล้วคุณฮอดผู้บ่าวกินนี่แล้วอันนั้น ผู้บ่าวคอยเบิ่งขึ้นฮอดพ่อไปขอ <laughs> น้ำนี่ก็หลายแล้วเนาะ
ซื้อเหลืองนึงเอา
เป็นไงเลย
ซื้อเหลืองนึงขึ้นมันยากนี่
ได้ลงอีกแล้ว
มุนตีนมุนตีน
ระวังระวัง ป้าตรงแรกเขาพื้น โอ้ยพูดไปตะเลิกก็แล้วนี่
เขาเลิกเขาเลยสั่นพอ
โอ้ พอทางนี้ค่อยยังไม่เคยมาจากเธอเลย คนว่าทางดี ฟ้า มาทางลัดทางลี ฟ้าปลาหน่อไม้ลายหรือทางนี้ สั้นนะโหยนี่ก็สั้น
ลงลง
อืมเราก็ได้ลงทางมันสั้นแห้งพี่น้อง
ดีใจ
เมืองในหน่อไม้แถวทาง เอาหน่อไม้หักเอาหน่อไม้ก็นะ พี่น้องทางพี่ทางคุณกับเขาแม่แตงโมเพิ่นอ้าวอยู่พี่น้องว่าเฮา หักเอาเพราะว่าเสมอยู่น้ำเพิ่น ฮักก็ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันยาวอยู่ เอาไปต้มแบบ ไปบางที่ไม่มีแนวกินเนาะหาไปทุกพิท่านนะ เฮาก็เลยเอาหน่อไม้ไปหาต้มน้ำทาง คันได้หลายเนี่ยเหมาะกินก็แซ่บเลยนี่ คันเฮาหามันก็ได้หลายอยู่แล้ว อือหือ นี่ช่องอันสามอัน อึกอึกโอ้ย สี่อัน มันจะเป็นแม่เฮ้ยนี่นะนี่ แม่กาวบ่
ทำไมกระซะ
ไม้กากซาก
ทำไมอองลูกนะ
ลองลูกบ่
มันอองลูกมัน
เฮาเอาอันลูกไม้แล้วแล้วก็เฮาก็มาต่อเบิ่งในเขาหน้าเพิ่นนะ เอ้ยเขาไหเพิ่นเพิ่นซักเขาไหนี่งามได้เลย เจียมทุ่มอยู่เบอร์กองเพื่อพระเพื่อพระพี่น้อง น้ำตก มีแต่ป่าไม้แถวนี้กาย อันนี้ซุมคอยซึ่งรถอัน รถอันเพิ่นอัน น็อตไม้แล้วก็มันอันนั้นแน่ ในทางตอนนี้หกขนาดพี่น้อง มันขึ้นหอมวิวิตเนี่ย ต้องเอาไม้มามูนหลังมันยามัน
ไปบ่ได้ค่าเลย
ยามัน ยามันไหล ข้าแล้วบ่ลือน็อตไม้
น้ำมันไม้
น็อตไม้
กินทันบ่ได้
บีนพวดเนาะ อ่าหนทางกับพี่น้อง มีทอยไว้นะ ไม่ทอย
แล้วคอยคอยก่อน เฮ้ย นั่งเลย เออ
นักคน เออเออป้าหมวยคากันนะชาวนี้มตกขี้ตมนี่
ดีได้ละอี
<laughs> เปะหมด <laughs> สายลุยเด้อพี่น้องเอ้ย กว่าจะลดขึ้นได้
มึงได้ไฟนี้มันอาบเลยรถหอน
<laughs> อาบเลยแล้วเปะแล้วหนาว เอ้ยฮ้อนแล้วก็อาบเลยแล้ว พี่น้อง กว่าละนั้นได้เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยสาวนิ่มเบิ่ง <laughs> ไก่ซ้ำไก่ตกน้ำเปะไปยีบอยู่โลด นี่ตอนนี้ไม้ฮักทับทางเพิ่นกำลังไปเขี่ยต้นทาง หน้าเพิ่นไปเบิ่งว่ามันละเฮ็ดแนวเลยแน่ จังไปฝั่งนั้นได้เนาะ
จะไปเรียกปากมาลูกเอ้ย
แต่ขี้เดียดใจก็เป็น
มาเลยป้ามันหรือมันเลยป้ามา
มาเลยไม่ทาง
พาตูเลย
พระเฮาบ่พายแก้วน้ำมัน
โอ้เฮาเนาะ พาแก้วน้ำมัน
คันเป็นไม้ดิบสิเนาะ ได้ทางทางแล้ว
บ่ไม่ดิบก็แห้งง่ายแล้วไม่ดิบ
พันง่ายบ่
แห้งง่ายกว่าไม่อันนี้แหละ
บ่ อันนี้ไม้ชุกตัวชื่อ ยังกินข้าวเลยเมาชุกชุกแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็มาหอดพี่มันข้ามเติบเลยเด้อพี่น้อง นี่มาหอดบอลผักบอลเสาแล้ว อะไรวะ สาวแตงโมเพิ่นจะกินข้าวเราไปคว้าใบลูกไม้นะ กินดิบตายแล้วเป็นกระสือน้อย
กินลูกไม้ ลูกไม้ดิบกัน
กินลูกไม้ดิบก็เป็นกระสือได้เลยเดี๋ยวนี้ได้
ว่าเลย
มีซีดเป็นกระสือ
ช่วยช่วยจู
<laughs> อันนี้มันเป็นโพงแล้วเป็นกระสือ
ป่ามันอยู่ป่านี่เลย
เออ อันกายอัน กายเป็นปอบเป็นโพงเลย คันกินลูกไม้ดิบนะมีซีดอยู่อะไรนี่
ลืมออก
เบิ่งตำรามาลืมเพอ
ลืม
ลืมมุง นอนเชื่อป่ะนี่ กลางนอนกลางน้ำพุ่นได้นี่ <laughs> เยอะมีมีมุ้งมีมัดไปเลยเนาะนอนอยู่น้ำพุ่นแล้วเอา
คู่ที่เลยล่ะ
ป้าตัวคนพักเสืออันนี้รถหะไม้เนาะ
พักหาไม้โมมีเฮงนี่
มาแล้วก็บิรอซาพี่น้องหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพราะว่าอันเฮามาแต่พุ่นตั้งแต่สิบสองโมงมาฮอดพี่จนค่ำห้าโมงอยู่ฮอดหกโมงพี่น้องเพราะว่ารถมันทางยะเนาะนิ่ม
แมนจ้า
แม่นจ้าโอ้ยหวานแท้เนาะนี่คอยก็จะมาอัน เอาตำแตง แตงกิ่งพี่น้องคือมาแตะเฮินพุ่นละ
เราจอมกะ จากแตงได้เยอะต่ำ มาหอดกระดิ่งเข้าล่ะ
ของเพื่อของมันมา <laughs> เอาเอาของเพื่อของมันแล้วก็เอ็ดของเพื่อของมันแล้วนะ
เดียวฮั่น
กินเพื่อกินมันบ่
กินน้ำเดียวแล้วค่อยตำแตงมันมีแซ่บก็มันนี่
อันนี้ยังนี่กระดูกงัว
อันนี้เฮาจักแล้วแล้วก็เฮอสาวนิ่มพุ่นแหล้วตามสู่กิน เยอะเบิ่งสีมือนิดน้อยมันละเป็นแนวเลยนี่นะ
มือดิน้อย
น้อยเพื่อผู้สาว
ขี้มือวะ
ผู้สาวเถา
เป็นสาวเท้าไว้นะ คันนั้นซ้ำสาวนิ่มนี่เท้าถือซ้ำเฮาจักซ้ำเลอเลย
แก่สับไม่เท้า
ผู้อาวุโสบ่
อันนี้เขาไม่ได้เอิ้นว่าแก่เขาเอิ้นว่าคนเกิดดน ซื่อๆดอก
เออมาแต่ง
มาเล่นนี่เด้มาเล่นก็มีหน่อยนึง
น้ำมันห้อนแล้ว
เอาละ เป็นน้ำอะไรลายแตะจวกแล้วพี่ ขี้
กินมือละลายจังแส
ขี้มือเชื่อๆลายได้มันเข้มไม่เชื่อเกลืออะไรอะไรปลาแดะอันก็เข้มพอแห้ง
โอ้เสียงฝาดังแล้ว
ฝรั่งคนที่ตกเลย
มากหวาน จ่อยอลีดออันซักเขาเบอร์นี่กะ พี่เลือกผัดบีมีน้ำบีมีไหนพี่เลือก
ซ้ำนี้แล้วแตงอันนี้เด้แตงแตงกิ่งมันมีค่อยมีน้ำคือแตงกวาได้นี่ ชิมบ่นี่ เธอชิมแล้วบ่นี่
ยังบริซิมจ้ะ
เชื่อหรือว่าปลาร้านะ
เสื้อแลซองโบ
เป็นตะเพชรอะไรปาดปาด
มันต้องเพชรจะว่าบีเพชร
เบิ่งซิมซิมซิม หืม จาง
จางบ่
ไปเถอะ ไปได้กัน เพชร นี่คือสถานที่กินข้าว
นี่จ้าอาหาร
อาหารมาแล้ว อ้าว พักพักพัก อ้าวเสื้อผ้าติบข้าวอ้าวสาวนิม
เขาเพื่อแค่น้ำนะนี่ คือบอกน้ำเลย
เป็นไงเลยแซ่บบ่
แซ่บนะ
แซ่บแล้วหิวข้าวเด้
นี่คำนะ
น้ำมุกหิวข้าวบ่มุก
มามากินข้าวแรงน้ำเดียวมาพี่น้องค่ะ
ข้าวแรงบ่นี่บ่
ปันทุน
ปั้นทุน
ปันทุนข้าวแรง
เจ้านี้เป็นผู้ตามแซ่บบ่ตามแซง
อร่อย
อร่อย หัวหน้าเป็นบีว้าวไปเลย
อืม
กินกินอย่างเดียว
นะใจยัดใจยังมาทัน
อืม
อยู่ข้างในนี่
งานตะบิทัน อืม ยุงครบปะโม
จนแดง
เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เยอะมาใบลูกไม้พี่น้องสามโมเป็นใบลูกไม้
เมียน่ะยุงครบจนแดงตบจนแดง อย่างเดียวนะมึง
อาดมันพาถือมือแล้วก็ลอกนะ
บ่เลย หนังควาย
นึกว่า
นั่งบอยใจ
แม่พวกเรานี่ไง
ตั้งน้ำไปเชื่ออันนี้นะนี่บักแม่ชู
อ่ะ
แล้ว
นี่อันอันแกงหน่อไม้อันโอ้ย
เป่าใบ
อันนี้เฮาเยอะอันนะ ว่าตะก้าว่าเยอะเอามาแล้วจะแกงหน่อไม้พี่น้องพอแล้วว่าไม่ได้แกงสิ เฮาก็เลยกินตำแตงตำเพื่อก่อนอันนี้เฮาก็ต้มเว้นอ่ะนะ ต้มเว้นแกงมื้ออื่นนี่อันนี้ก็ต้มจำแจ่วนี่หน่อไม้กระซะอันนี้อันนี้หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บงเฮาจะแกงหน่อไม้กระซะจะต้มเพราะว่ามันเป็นโดงใหญ่แล้วมันมันจะเป็นเส้นเนาะ ตอนนี้สาวนิ่มกับสาวโม่สองสาวเพิ่นก็มาตะอาบน้ำพี่น้อง
งามแล้วมันนี่เป็นผู้เป็นคนละ
งามแล้วบ่ แต่ก้าวเป็นเพื่อจ้ะ
เป็นลิง
<laughs> นี่พาเดนอนอยู่รถนี่เอ็นกับอันสาวนิ่มแน่แล้วก็แม่แตงโมแล้วก็คอยสาวโมสี่คนนอนสาวมุกเพิ่นนอนข้างล่างพุ่น
มีแต่คนตุยๆทั้งหมด
ยันรถยุบอยู่รอบมื้อนี้
เออ มันดินไม่ได้แตะแล้ววะ
<laughs> ยานอยู่
รถ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้ก็น้องพี่น้องเดี๋ยวดึกดื่นแล้วจึงค่อยก็ไปหาอยู่หานอนก่อนสาวนิ่มก็ยิ้มเสือกองงามถ้าได้กับสาวโมเพิ่นเลย ยิ้มไปทัดโม
เงิน เงินชิละนี้จ่ายแน่จ่ายแน่จังน้อย
มาเอามาเอามา เบอร์ห้าพันนะนะ <laughs> หานอนก่อนพี่น้องเอ้ยบายบายแนโม
บ๊ายบาย